เดี๋ยวเราไปอัปเดตผลงานของนักกีฬาไทยเราในการแข่งขันเทควันโดยุวชนชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ คุณเจษฎารออยู่ค่ะ
วันที่ สาม ของศึกเทควันโดยุวชนชิงแชมป์โลกที่ ยู เอ อี จอมเตะยุวชนไทยวันนี้ลงสนาม สอง รุ่น ตกรอบทั้งคู่ครับ โดย สอง นักกีฬาตั้งเป้านำประสบการณ์จากการแข่งขันรายการนี้พัฒนาตัวเองสู่การแข่งขันรายการต่อไปครับ ศึกเทควันโดยุวชนชิงแชมป์โลกฟูเจราเวิลด์เทควันโดคาเดตแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ที่ซาเอสสปอร์ตคอมเพล็กซ์ในเมืองฟูเจราสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ วันนี้เป็นวันที่ สาม ของการแข่งขันนะครับ จอมเตะรุ่นจิ๋วยุวชนไทยลงสนาม สอง คน ได้แก่น้องคุณัทสุวพัฒน์เรืองพิสาร ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัมชาย และน้องน้ำขิง วิลาสินีด้วงทองอยู่ ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง ไปเริ่มที่รุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง มีนักกีฬาทั้งหมด สี่สิบห้า คน น้องน้ำขิงวิลาสินีได้ออกสตาร์ทจากรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายในเกาะสีน้ำเงิน โคจรมาพบกับศึกหนัก ยูเซียวริน นักกีฬาจากเกาหลีใต้ ยกแรกเป็นน้องน้ำขิงวิลาสินีที่เสียเปรียบเรื่องส่วนสูง ออกมาเล่นได้ค่อนข้างดี ออกอาวุธทำคะแนนเอาชนะไปก่อน สิบสองต่อเจ็ด ยกที่สอง สาวเกาหลีแก้เกมมาได้ดี ดักทำแต้มก่อนเบียดเอาชนะไป แปดต่อเจ็ด คะแนน เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ยกต้องตัดสินกันในยกสุดท้าย ปรากฏว่าสาวเกาหลียิ่งเล่นยิ่งดี เอาชนะไปได้อีก สิบหกต่อสาม คะแนน ทำให้แซงเอาชนะไป สองต่อหนึ่ง ยก เจ็ดต่อสิบสอง แปดต่อเจ็ด และ สิบหกต่อสาม เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย ส่วนจอมเตะยุวชนไทยตกรอบ
เขาก็ขาหน้าดีแล้วก็แบบ เตะดีด้วยค่ะ แล้วหนูก็แบบเสียเสียลูกที่แบบ ที่ไม่ควรเสียด้วย หนูก็จะกลับไปฝึกซ้อมเพิ่มเรื่องสเต็ปแล้วก็เรื่องขาหน้าค่ะ จะ จะทำให้ดีกว่านี้ ขอบคุณทุกคนทางบ้านที่เชียร์หนูนะคะ หนูจะกลับไปฝึกซ้อมให้ดีกว่านี้ค่ะ
จะเอาเหรียญไปฝากให้ได้
เดี๋ยวหนูจะเอาเหรียญที่เอเชียไปฝากให้ได้นะคะ ค่ะ
ส่วนในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัมชาย มีนักกีฬาทั้งหมด สี่สิบแปด คน น้องคุณัทสุวพัฒน์เรืองพิสาร ต้องออกสตาร์ทจากรอบ หกสิบสี่ คนสุดท้ายในเกาะสีแดง พบกับ ชุนเซียงชาญจากไต้หวัน ยกแรกจอมเตะยุวชนไทย เริ่มเกมได้ดีเดินหน้าออกอาวุธ ทำคะแนนเอาชนะไปก่อน สิบสามต่อห้า หลังจากนั้นเกมก็ช็อตไปดื้อๆ โดนคู่แข่งออกอาวุธเข้าเป้าแม่นยำแซงเอาชนะไป สองต่อหนึ่ง ยก ห้าต่อสิบสาม สี่ต่อสอง และ สิบสามต่อสิบสอง ตกรอบแรก
ปรับ ปรับเรื่องสเต็ปเรื่อง เรื่องเตะด้วยครับ เพราะว่าเจอคนที่ตัวสูงกว่าครับ
อยากพูดอะไรถึงใครที่บ้านนะครับ
ก็อยากจะ ขอโทษพ่อแม่ครับที่เอาเหรียญกลับไปไม่ได้ครับ แต่ เดี๋ยวแก้ตัวอีกแมตช์ครับ
สรุปการแข่งขันผ่านไปแล้ว สาม วัน จอมเตะยุวชนไทยคว้ามา หนึ่ง เหรียญทองจากน้องฮีโร่ปารมีชมพูวงศ์ในรุ่น สามสิบสาม กิโลกรัมชาย และ หนึ่ง เหรียญทองแดงจากน้องต้นหอมทิพานันท์เอี่ยมสะอาดในรุ่น สามสิบสาม กิโลกรัมหญิง สำหรับวันที่ สี่ ของการแข่งขัน มีจอมเตะยุวชนไทยลงสนามอีก สอง คน ได้แก่น้องเต็งหนึ่ง ธนพัฒน์นิธิบวรพักษ์ในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมชาย และน้องเพชรนรดาเพชรชนะในรุ่น สี่สิบเอ็ด กิโลกรัมหญิง เริ่มแข่งขันเวลา เก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือเวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเทนเฉย รายงานจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ขอบคุณคุณเจษฎาและก็ภาพสวยๆจากคุณนิวัฒน์ด้วยนะครับ